ตำรวจไซเบอร์ตามสุดไม่ก็เราไม่ข่าวนี่ว่าตามไม่สุดสั่งไม่ฟ้องท่านตามเว็บนี้เป็นตัวอย่างหรือย้อนกลับไปหน่อย เอาชื่อเว็บนี้บันทึกไว้ในสื่อเลย
กำลังประชดใครหรือเปล่าคะ
ครับ
ท่านคะอยากท่านคะอยากถามว่าพวกทรัพย์สินต่างๆนะคะที่ยึดมาอายัดมานะคะจะต้องส่งสปงยังไงคะขั้นตอน
อ่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับพนักงานสอบสวนนะครับทางทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะครับมีบันทึกตรวจยึดนะครับในส่วนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งสามฐานและหลักฐานนะครับของพนักงานสอบสวนนะครับขั้นตอนต่อไปเจ้าพนักงานสอบสวนก็จะส่งแจ้งทางปปงนะครับเพื่อเรามีการออกหมายจับผู้ต้องหาเนี่ยในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันและข้อหาร่วมกันสมคบฟอกเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สินทั้งหมดนะครับที่เราตรวจยึดได้ที่เราทราบว่าน่าจะได้จากการความผิดโดย
ฟอกเงินนะครับ
การเป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันเนี่ยเราจะส่งปปงครับผม
คือทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวปปงเขามีระยะเวลาในการที่พนักงานสอบสวนต้องรายงานตามระยะเวลาเมื่อเรายึดทรัพย์มาแล้วนะครับจะต้องส่งปปงภายในระยะเวลาและสำคัญ ที่นักเล่นการพนันกลัวที่สุดคือกฎหมายพรบฟอกเงิน
พูลวิลล่าราคาเท่าไหร่
ยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านครับมูลค่าของที่เชียงใหม่นะครับที่ยึดไว้ตอนนี้เรียบร้อยครับล็อกประตูอย่างหนาแน่นยี่สิบห้าล้าน
ผมจะพูดกลางชัดไหมกลัวตกลาวจังเลย กลัวเคสแรดลาวมาก
คนไทยใช่ไหมคนไทยครับผม งั้นเว็บพนันจะมาเปิดในประเทศไทยไม่ได้
เราจะพูดไทยชัดปะเนี่ย เราจะพูดไทยชัดปะเนี่ย
ถึงแม้คุณจะเปิดต่างประเทศเส้นเงินถึงเราไล่ล่าหมดถึงบอกสื่อครับเรากัดไม่ปล่อยแต่อย่าลืมครับประเทศทั่วไปเนี่ยนะครับประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขามีลายเส้นถูกต้องแต่ประเทศไทยเป็นคนมีศีลธรรมไม่ชอบเล่นการพนัน
เราจะตก แค่แรดไหม
ถูกต้องไหมครับ ยกเว้นวันที่หนึ่งถึงสิบหก นะครับอ่ะโอเคท่านเรียนสอบถามครับ
ท่านครับสอบถามเรื่องที่ท่านรองผู้บัญชาการมาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ รองผู้บัญชาการคนคนเก่าครับ ที่บิ๊กโจ๊กครับผม
อ๋อครับครับ
ที่มาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ
ครับ
ที่มาเกี่ยวกับเรื่องที่บอกว่าทางนี้ได้มีการทางกองมีการแจ้งซ้ำไปทางตรแค่ชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ครับวันนั้นท่านผู้การนะครับผู้การ อำนวยการนะครับได้รับเรื่องจากอดีตท่านรองผู้บัญชาการเรียบร้อยแล้วและก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าข้อมูลที่ส่งมาไปที่สทหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างไร แล้วก็ถึงขั้นตอนไหนซึ่งตอนนี้ได้มีการประสานในส่วนผู้บังคับการทั้งห้ากองบังคับการเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บางเรื่องอาจจะอยู่ที่กองบังคับการ หนึ่งนะครับที่หนึ่งก็อยู่ในการที่สืบสวนติดตามและก็ตามที่ท่านรองผู้บัญชาการนะครับอดีตท่านรองผู้บัญชาการแห่งชาติเนี่ย ทำเรื่องแล้วก็มาถึงนี่ด้วยตัวเองนะครับท่านมาเองนะครับก็ขออนุญาตดำเนินการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับผม
ท่านบอกว่าไม่สามารถที่จะฟ้องทรัพย์ได้เลยต้องตรวจสอบเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้เดี๋ยวดูฝ่ายกฎหมายนะเดี๋ยวทางฝ่ายกฎหมายกองบัญชาการรับเรื่องไว้เพราะท่านเพิ่งมาที่สองวันที่แล้วใช่ไหมครับเมื่อสองวันที่แล้วทางกองบัญชาการไซเบอร์ก็รับเรื่องไว้เรียบร้อยและจะตรวจสอบโดยท่านผู้การ พี่กบนะครับให้ตรวจสอบอย่างละเอียดถูกต้องเที่ยงธรรม
จริงๆวันนี้ผมมี หลังจากแถลงข่าวเสร็จผมก็มีแบบว่าไปเซ็นสัญญา
นะครับและสำคัญ เที่ยงธรรมและต้องรวดเร็วอันนี้พี่กบบอกผมมาโดยให้ฝ่ายกฎหมายกองการดูรายละเอียดทุกบรรทัดดู
วันนี้ได้งานวันนี้ได้งานพรีเซนเตอร์สองแบรนด์ วันนี้ได้พรีเซนเตอร์สองแบรนด์
อะไรถูกต้องซ้ำไม่ซ้ำตรงไม่ตรงเข้าข้อกฎหมายไหน
อืม ได้งานใหม่เพิ่ม
ว่าเหตุอะไรการที่อดีตรอง
แบรนด์ละหนึ่งปีแบรนด์ละหนึ่งปี
การแห่งชาติมาเนี่ยก็ขออนุญาตรับรับข้อมูลมาและดำเนินการอย่างรวดเร็วและถูกต้องตามขั้นตอนครับผม
เป็นพรีเซนเตอร์ อืม
แสดงว่ายังมีมี
เสร็จจากนี้ก็ได้รับงานพรีเซนเตอร์
ยัง
อันนี้ขออนุญาตนะยังยังไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดครับ
ไป เซ็นสัญญาสองแบรนด์ เป็นสินค้านี่แหละครับ
ขออนุญาตครับ
แบรนด์ใหญ่เลยนะครับ
นะครับก็เดี๋ยวท่านติดตามได้ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าท่านผู้การก็ขอให้เร่งรัด
เดือนนี้ได้พรีเซนเตอร์สองสองตัว
แล้วก็ฝ่ายกฎหมายให้ดูทุกบรรทัดเลยครับ
ก็คือ ตัวละหนึ่งปีอืม
ซึ่งซึ่งทางข้างในเองต้องตรวจสอบด้วยไหมคะเพราะว่าทางบิ๊กโจ๊กเองก็บอกว่าเอ่อทางตำรวจไซเบอร์ค่ะ คือเขารับไม่ได้ที่มันมีเหตุการณ์คดีฟ้องซ้ำเกิดขึ้นแล้วก็เลยบอกให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเดินหน้ามายื่นขอความเป็นธรรมอย่างเงี้ยค่ะ ทางไซเบอร์ต้องตรวจสอบประเด็นข้างในด้วยไหมคะ
ก็ ก็ขออนุญาตดูรายละเอียดได้ไหมฮะพี่พี่ขออนุญาตดูรายละเอียดว่าว่าฟ้องซ้ำไม่ซ้ำแล้วก็ตอนนี้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ครับตั้งแต่วันที่ท่านมาตั้งแต่วันนั้นเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยก็ทางผู้การในการก็ส่งเรื่องให้ฝ่ายกฎหมายของทางบชดูโดยละเอียดครับแต่ใช้เวลานะครับให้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 ชัดเจนและดูทุกตัวทุกบรรทัดที่ท่านที่ท่านเสนอมาครับผมว่าต้องต้องใช้ความละเอียดการจะออกสื่อไปว่าเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นกลางยังไงยังขออนุญาตที่หนึ่งขออนุญาตให้ทางฝ่ายกฎหมายของทางกองบัญชาการไซเบอร์ได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับอย่างละเอียดและยังไงถ้ามีคีวามคืบหน้าไม่ต้องห่วงครับต้องแจ้ง
คืนนี้ก็ม การไลฟ์สดที่บ้านผมหนึ่งทุ่มตรง
ทุกเวลาอยู่แล้วครับ
บ้านหลังใหม่
หมายความว่ากรณีที่ทั้งน้องนักข่าวถามเข้ามาว่า
วันนี้มีงานเช้าเนี่ยมาแถลงข่าวแล้วก็
ท่านดำรงเป็น ท่าน หรือไม่ที่บิ๊กโจ๊กพูดว่า
ตอนบ่ายก็มีเซ็นสัญญาสองตัว
เป็นน้องตกใต้อะเราต้องถามว่าบิ๊กโจ๊กว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วตอนดึกๆทุ่มหนึ่งก็มีไลฟ์สด
อืมอันนี้อ่า
สองแบรนด์ที่บ้าน
ดำเนินการผมก็ไม่อ่าอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบได้ไหมเพราะว่าวันนั้นผมก็ไม่ได้อยู่ในตอนที่ท่านมาไม่ได้อยู่ครับท่านผู้การในการรับเดี๋ยวผมตรวจสอบและสื่อมาสอบถามอีกที
ผมหลังใหม่ จริงปะเนี่ยจริงจ้า
อีกสองสามวันต้องมีความคืบหน้านะ
กรอบระยะเวลาที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่นอนเลย
มันมีกฎหมายอยู่เลยนะมันมีข้อกฎหมายในการตรวจสอบระยะเวลานะครับ
ยังไม่นอนเลย ผมยังไม่นอนเลยครับ
ห้าวันเจ็ดวันอะไรต้องมีระยะเวลานะครับเพราะเมื่อมีคนมายื่นร้องเนี่ยฮะคุณต้องทำภายในสิบห้าวันสิบวันมันมีระยะเวลาอยู่นะครับอันนี้ก็ไม่ไม่มั่นใจนะครับระยะเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวรอทางทางกองบัญชาการและฝ่ายกฎหมายเป็นผู้นำชี้แจงดีกว่า
ท่านคะอยากถามเรื่องของ
เป็นไปได้ไหมคะว่า จะมีคนในคอยส่งข้อมูลให้ทำให้ท่านออกมาร้องเรื่องนี้ด้วยค่ะ คนในไซเบอร์ค่ะ
มันเออ คุณก็ว่าว่ากันไปครับไม่เป็นไรครับก็ว่าตามข้อเท็จจริงดีกว่านะว่าตามข้อเท็จจริงการสืบสวนและสอบสวนอย่าเพิ่งไปคิดกันไปเองก่อนผมว่าเราว่าตามข้อเท็จจริงดีกว่านะครับแล้วก็สืบสวนสอบสวนอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงอะไรเป็นแง่กฎหมายก็ต้องทำให้ตรงเป๊ะนะครับไม่บิดซ้ายบิดขวาไม่ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าสื่ออยู่ตรงนี้เยอะแยะประชาชนกำลังสนใจเรื่องนี้เรื่องสแกมออนไลน์นะครับเรื่องของเราเนี่ยดังนั้นถ้าคุณไปบิดเบี้ยวไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้มันสื่อมันไปทุกนาทีนะครับคุณบิดเบี้ยวคดีบิดเบี้ยวเกี่ยวกับเรื่องการพูดไม่ตรงนะครับไม่ได้อันนี้งั้นเวลาพูดอะไรเนี่ยต้องให้ผู้รู้เฉพาะทางเช่นฝ่ายกฎหมายนะมาเป็นผู้ตอบและแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับผม ท่านอื่นเป็นอะไรไหมครับ
ท่านคะตอนนี้คือสังคมก็จับตาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของไซเบอร์ว่ามันมีเรื่องเว็บพนันออนไลน์แต่ว่าไซเบอร์เองปล่อยปละละเลยเรื่องนี้หรือเปล่าอยากจะให้คำมั่นกับประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็ไงเมื่อกี้ผมบอกให้จดเมื่อกี้ตัวอย่างหนึ่งเว็บเก็ตจดยังไงจดยังคืออย่างนี้ครับอย่าบอกตำรวจตำรวจทุกคนตั้งแต่ในสิบ จากในดาบจนถึงพลเอกต้องทำงานเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ แต่ผมเองมองเป็นวาระนานาชาติเพราะผมไปประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ย ได้กลับมาแค่สองคน ครับใหญ่อยู่ฝั่งนู้น และประเทศเพื่อนบ้านเขามีลายเส้นในการเล่นพนันได้แต่คนไทยไม่ชอบเล่นพนันไง คนไทยไม่ชอบเล่นพนันดังนั้นเนี่ยประเทศไทยจึงมีการพนันไม่ได้ และถ้าเกิดตำรวจไซเบอร์ไม่ทำเสนอแต่ละเดือน ยู แอล เป็นหมื่น ยู แอล ปิด แต่อย่างที่คุณชาบอกว่ามันเปลี่ยนหลอดหลังนิดเดียวคุณปิดหมื่นผมเปิดหมื่นห้า แต่ถามว่าแพลตฟอร์มที่แข็งแรงนั้นน่ะ ไม่ต้องรอถึงตำรวจรอไม่ต้องเสนอดีอีรอไม่ต้องเสนอนำเรียนศาลและกรุณานำเรียนแพลตฟอร์มต่างปิดแพลตฟอร์มเห็นก็ปิดเลยครับ ก็ปิดไปเลยครับเพราะเนื่องจากประเทศไทยเรามีเว็บพนันไม่ได้ ไม่ต้องรอว่ามันปิดหมื่นแล้วก็มันเปิดหมื่นห้าเสนอดีอีดีนำเรียนศาลศาลกรุณานำเรียนเครือข่ายปิดการมองเห็นนะท่าน งั้นถามว่าตำรวจเห็นทำไมไม่ปิดอ่ะตำรวจปิดไม่ได้ เพราะคนที่ปิดก็ไม่ใช่ดีอีกใช่ไหมครับคนที่ปิดการเห็นคือแพลตฟอร์มนั้น เครือข่ายที่ใช้เครือข่ายนั้นปิดครับแต่ไม่ใช่ปิดเลยเขาเรียกว่าปิดการมองเห็น งั้นแพลตฟอร์มนั้นเห็นเข้ามาเว็บโป๊เว็บพนันหลอกลวงถ้ารู้แล้วเนี่ยปิดเลยครับ ช่วยกันครับนอกจากเป็นหน้าที่ตำรวจโดยหลักแล้ว แต่แพลตฟอร์มที่แข็งแรงทุกท่าน ช่วยกันครับเพื่อให้สิ่งไม่ดีในประเทศไทยออกไปซะ เป็นเรื่องสุภาพครับ ไม่มีน้องฟินแลนด์ก็รออยู่
สุดท้ายตาม
ครับ
เอายังติด
สุดท้ายตามท้ายสุดค่ะตอนนี้เลยนะคะทางตำรวจไซเบอร์ค่ะมีคุณบิ๊กนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะหรือคุณบิ๊กทิติวุฒิค่ะยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะมาพบค่ะทางท่านรองผู้บัญชาการค่ะเพื่อยื่นหนังสือในส่วนของการถูกแอบอ้างนะคะแบบลิงก์โปรโมทเว็บพนันค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
อะไร
ดีเจอันเล็กอ่ะ เอาติดฟินแลนด์เลยก็ได้ไป ดีเจไอสองสามครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับผม
ติดคนนี้ดีกว่าอ่า
ได้เลยครับเอาเลยครับ
ก็น้องก็มีคนตามประมาณสี่ล้านคนครับผม
ไม่ได้เลยแกทำไมไม่เอาไปข้างหลัง
ไม่เหมือนเดิม
อ๋อเอาอยู่ข้างหลัง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเนาะ
น้องน้องน้องที่เดิม
ก็มาร้องไม่ได้บอกเขาเป็นผู้ต้องหา
อันนี้เดี๋ยวให้เขาพูด
ลงนั่ง
ยืนหลังครับครับพี่แจ้งได้เหมือนเหมือนเดิมครับครับเหมือนเดิมดีกว่าน้องขยับ
ครับอ่า
กดติดพี่
ครับ
เขาเป็นเราอ่ะใช่ป่ะ
ได้ไหมครับ
ได้ครับครับครับเรียบร้อย
ครับผมได้ครับ
ครับ
อ๋อโอเค ครับ
ครับวันนี้ครับ